คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าชื่นชอบสูตรนะครับ มังกรทองนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดติดตามนะครับ กดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็น กำลังใจนะครับในการ คิดคำนวณนะครับ บวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับ มาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับ สุดจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็มาพระรองของเรานะครับ 92 แล้วก็ 95 แอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับ คอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรมังกรทองนะครับแอดก็บวกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ จะตรงอกตรงใจนะครับ FC มิรักหรือเปล่านะครับ ไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ 2 ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับ เราก็มาสรุปแนวทางนะครับของลาวพัฒนานะครับ เดินทางมาถึงกี่ครั้งแล้วนะครับสำหรับเดือนมีนาคมนะครับ สำหรับเดือนมกราสวยหรูนะครับ ผม 14 ครั้งเข้า 13 นะครับสำหรับเดือนกุมภาเหมาะขนาดเลยนะครับ 12 ครั้งนะครับ เข้า 12 เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้า นะครับสำหรับเดือนมีนาผ่านมา 2 ครั้งแล้วก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ เข้าพระรองนะครับ FC พี่น้องอย่าลืมตัวรองนะครับ ข้อสอบออกอยู่ที่ 925 915 นะครับ บางที่เอา 92 นะครับ เป็นข้อสอบล่าง บางที่ก็เอา 25 นะครับ บางที่ก็ 95 นะครับ FC พี่น้องได้คอมเมนต์เข้ามาอยู่ บางที่ก็ 95 นะครับ แถวอุบลนะครับ พี่น้องบอกว่าแถวอุบลมี 95 นะครับแอดนะครับเป็น 92 นะครับ ถ้าใครที่ไม่ได้ 92 ก็อย่าดราม่าเนาะ 95 เพราะว่าแต่ละที่ข้อสอบล่างไม่เหมือนกันนะครับ พี่น้องของเราก็คอมเมนต์มาบอกแล้วนะครับ สำหรับ 915 บนด้วยกันนะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักนะครับแอดก็เจาะเข้า 92 และ 95 นะครับใครที่สังเกต จะเห็นนะครับ FC พี่น้อง 92 95 ไอคิมกลับให้อยู่ นะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดี พากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรเจาะ2ตัวนะครับแอดก็บวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับ ก็จะใช้สูตรตารางวันของมังกรทองนะครับสำหรับมังกรทองเข้าทั้ง9เข้าทั้ง5เข้าทั้ง2นะครับ ก็ทำไปตามตารางวันก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก็จะมาคำนวณในวันนั้นนะครับออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารคำนวณวันอังคารนะครับเป็นเลขตารางวันนะครับ สำหรับล่าสุดนะครับผมวันจันทร์นะครับผมเลข9มานะครับผมพี่น้องเลข5ก็มานะครับเลข9ก็5ขาดแต่เลข1นะครับพี่น้องก็ถือว่าผ่านอยู่นะครับ92บางทีก็95นะครับผมพี่น้องหน้า3ขอข้อสอบล่างแอดก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องมีความโชคดีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันพุธนะครับก็จะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9สำหรับ0กับ1คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถนำมาจบคู่จบวินได้เหมือนกันนะครับงวดนี้แอดก็จะคัดลงชุดวินนะครับของมังกรทองนะพี่น้อง6ตัวนะครับพี่น้องก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับตัวเด่น ก็จะมีเลข0นะครับพี่น้อง0 1 2นะครับ8 5 9 0 1 2 8 5 9นะครับสำหรับชุดวินสำหรับพี่น้องที่จะจับคู่จับวินนะครับ สำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับชอบค่อยตามนะครับสายวิ่งสายรูดเน้น รูดนะครับอยู่ที่นะครับ2แล้วก็5นะครับ สายวิ่งสายรูดรูด2กับ5นะครับเพื่อความชัวร์สำหรับ2แอดจะเจาะไม่เยอะนะครับในกลุ่มแอดจะเจาะให้ประมาณสัก5คู่นะครับหรือ6คู่ นะครับถ้าเจาะ5คู่6คู่โอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับถ้าเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันเยอะนะครับ เด่นนะครับก็จะมี0 2นะครับ2 5นะครับแล้วก็2 9กลับหัวด้วยนะครับไม่กลับหัวไม่ได้นะครับถ้ามา2 6แล้วก็จะวาวุ่น นะครับแอดคิมกลับให้เลยแหละนะครับไม่กลับไม่ได้พี่9กับพี่6เนี่ย ตัวเดียวกันนะครับนิสัยไม่ดีนะครับมาชอบ กลับหัวนะครับ ต่อไปก็จะเน้นนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูดอยู่ที่5นะครับก็จะมี0 นะครับ52 25นะครับ51 15 59 95กลับหัวให้ด้วยนะครับไม่กลับว้าวุ่นนะครับเป็น5665นะครับถ้ามา9นี่จับกลับหัวให้หมดแหละนะครับเมื่อกี้ถ้าไม่กลับก็ว้าวุ่นเลยนะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องนะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับก็ระวังนะครับสำหรับ2ก็ระวัง25งดไม่ติ๊กนะครับไม่กาวงกลมแล้วพี่น้องจะมองไม่ชัดโทษทีนะครับก็ระวัง92หรือว่า62 59นะครับ51นะครับประมาณนี้โทษทีมือมันเคยทำ <laughs> บอกว่าเอสคิมกาวงกลมแล้วมองไม่ชัดเลยนะครับตามนี้ก็จะติ๊กไว้ให้เนาะประมาณนี้อันนี้ก็เพื่อความชัวร์นะครับ02กับ52สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดเจาะคัดออกมาให้จับคู่ในตารางหรือจะเป็น02 21 25 28 29 24ที่คัดออกก็ได้นะครับหรือจะเป็น50 51 52 58 59 54ที่คัดออกก็ได้นะครับ FC พี่น้องจับคู่อย่างนั้นก็ได้นะครับสำหรับใครที่กลัวพลาด นะครับอย่างที่แอดคิมเรียนนะครับเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันสูง นะครับถ้าเจาะ5คู่6คู่หรือว่าลูดเลยโอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับลูดนี่ไม่พลาดถ้าตัวเด่นมานะครับ สำหรับ FC พี่น้องไม่ชอบตัวที่แอดเจาะให้จับคู่ในตารางได้เลยนะครับมีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับ สำหรับสูตรเจาะ3ตัวเด่นๆนะครับก็จะเป็นอยู่ที่58สูตรเจาะ4ตัว5805นะครับเลขในตาราง นะครับก็จะเป็น49 85นะครับเลขในตารางที่คัดออก นะครับก็จะเป็นอยู่ที่44 75นะครับเลขผสม สำหรับ6ตัวนะครับก็จะเป็น9 1 5 9 2 5นะครับอันนี้คือ6ตัว นะครับชอบค่อยตามจดไว้แคปไว้สำหรับเบิ้ลนะครับก็ระวัง22 55 99แล้วก็66นะครับสายเบิ้ลกันให้4คู่นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันกลับหัวให้นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับสำหรับ FC พี่น้องที่ชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามให้ทางช่องด้วยนะครับงวดที่แล้วก็เข้า29นะครับแล้วก็59นะครับไอ้คิมกลับให้อยู่นะครับใครที่สังเกตนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับ FC มิตรรักนะครับอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งนะครับคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปคิดค้นหาสูตรเด็ด FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผม สวัสดีครับ